เคยเป็นโรคหัวใจสมัยทำงานที่เพชรเวช อยู่ๆหัวใจเต้น ผิดจังหวะ แล้วก็ ทำเอ็กโคเอ็กโคคือการตรวจ ตรวจ ตรวจหัวใจชนิดหนึ่ง ก็ปรากฏว่าไอ้ลิ้นหัวใจเนี่ยมันหย่อนมาก คือธรรมดาลิ้นหัวใจคนเราเนี่ยมันมันก็จะเป็นแผ่นเนี่ยปิดเปิดปิดเปิดระหว่าง ระหว่างช่องหัวใจ แต่ของพี่เนี่ยมันจะยาว เป็นงูเลยปึ๊บ <laughs> ปึ๊บปิดอย่างเงี้ย ตอนนั้นต้องกินยาหัวใจไปสักหกเดือนมั้ง แล้วก็มียาอมใต้ลิ้น แล้วก็อยู่มันก็ เลิกเลิกกินทำให้เหนื่อยเหนื่อยง่าย แล้วก็หมอบอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรในหัวใจ ซึ่งก็เป็นอาการที่เขา เป็นอาการผิดปกติที่เขาถือว่าปกติ เพราะว่าคุณพ่อซึ่งเป็นนักกีฬา ก็เป็นเหมือนกัน แต่ก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ขัดขวางการดำเนินชีวิตประจำวันนอกจากเรา บางทีเราจะเหนื่อยแล้วก็หอบ หอบหอบหอบง่ายกว่าคนอื่นเขา แล้วก็มีเรื่องหลอดลมตีบเดินขึ้นบันได จะเหนื่อยมากกว่าคนปกติก็พยายามจะเลี่ยงกันขึ้นบันได แล้วก็พ้นจากเรื่องเรื่องตับเนี่ย เออมันทำให้ม้ามเราเนี่ยโตด้วยม้ามนี่มันเป็นตัวสร้างเลือด สร้างเกล็ดเลือดสร้างอะไรต่ออะไร ม้ามโตปั๊บเกล็ดเลือดก็ต่ำ เกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดขาวต่ำ เม็ดเลือดแดงยังพอโอเคอยู่ ให้เกิดข้อสงสัยกันอยู่เหมือนกันว่า ไอ้เกล็ดเลือดต่ำขนาดนี้ทำไมไม่เป็นอะไร เม็ดเลือดขาวเนี่ยคนเรามันจะมีประมาณ แปดพัน ของพี่ทิพย์เนี่ยอย่างเก่งก็ขึ้นมาได้ สองพัน แล้วพอการที่มีเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยมันก็จะทำให้เลือดออกง่าย เลือดออกตามจุดต่างๆเจอ กระแทกนิดนึงก็จะเป็นช้ำเลือด เป็นจ้ำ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 ตามตัวนี้ก็จะจ้ำเยอะ ก็คือกระแทกอะไรไม่ได้เลย ซึ่งมันก็มีผลต่อการทำฟัน ธรรมดาเนี่ยก็จะหาหมอฟันทุกหกเดือนหมอก็จะโทรตาม ให้เช็คฟันตลอด ครั้งสุดท้ายที่ทำฟันเนี่ย หมอประจำที่ทำเนี่ยเป็นหมอคลินิก แกก็บอกว่าพี่ต้องถอนฟันแล้วนะ ถ้าไม่ถอนฟันก็คือรักษารากฟัน ถึงรักษาแล้วยังไงก็ต้องถอน เออแต่ผมมาทำให้พี่ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นคลินิก มันต้องมีการเตรียมเลือด ก็ต้องไปทำที่โรงพยาบาล จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยหาหมอเก้าคน ตะเวนไปทั่วเลย คลินิกของ ทันตแพทย์ของจุฬา วิชัยยุทธ แล้วก็คลินิกของรังสิต ในที่สุดก็ต้องกลับมาเซนหลุยแล้วก็มานั่งขอร้องหมอว่า ช่วยถอนฟันให้ที คือไม่มีใครไม่มีหมอคนไหนอยากจะมาแตะต้องฟันเพราะว่าเขากลัวว่าเลือดไหลไม่หยุดเขาก่อนทำฟันเขาก็เลยต้องเตรียมเกล็ดเลือด ก็เข้าแอดมิด ครั้งนั้นเป็นการทำฟันที่ มโหฬารมากคือหมดไปเป็นแสนหนึ่งเพราะว่า ก่อนทำฟันแอดมิดเตรียมเกล็ดเลือด เอ่อพอทำฟันเนี่ยพอถอนฟันเนี่ยนิดเดียวอะเลือดออกก็ไม่เยอะคืออาจารย์เก่งมากเลยปรากฏว่าหลังจาก ออกมาจากโรงพยาบาล ก็ไปเดินเล่นตามห้าง เกิดอาการเบลอจาก ยาชาก็มีอาการแบบคือคือเห็นตุ๊กตาหมีตัวโตๆตัวเท่าตัวเท่าเท่าคนเนี่ย ไปถึงก็ไปดึง น้องที่ไปด้วยก็ถามว่าพี่ทำอะไรจะเอากลับบ้าน จะเอาตุ๊กตากลับบ้านจะเอากลับบ้านได้เดียวคือคือพูดอะไรก็ไม่ยอมฟังก็คือจะเอาตุ๊กตากลับบ้านคือมันมีอาการเบลอ น้องมันก็เลยต้องพากลับเข้าโรงพยาบาลใหม่ก็ต้องให้น้ำเกลือเหมือนกับ ช่วยล้างหมดไปแสนหนึ่งถอนฟันหนึ่งซี่